สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกันเหมือนเดิม ในหนังสือเรื่อง กินกบตัวนั้นซะ เมื่อวาน พูดไป เรื่องอะไรนะ พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จ ก็คือหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกว่า 21 วิธี หยุดการผลัดวันประกันพรุ่งและทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ข้อที่1เขาในหนังสือเล่มนี้เขียนว่าข้อที่1จาก 21 วิธีนะ อันนี้คือวิธีที่1 วิธี เรื่องจัดโต๊ะ ในความคิดแรกของผมจัดโต๊ะก็น่าจะจัดโต๊ะทั่วๆไป เห็นมันรกก็คือจัดให้มันเรียบร้อยเป็นระเบียบอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยลองอ่านดูว่ามันจะใช่หรือเปล่า แบบที่เราคิดไว้ในตอนแรก นโปเลียนฮิลเขาพูดว่า คุณสมบัติที่เราต้องครอบครองเพื่อเป็นผู้ชนะคือการมีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ การรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะคว้ามันมาให้ได้ เขาบอกแบบนี้นะ นโปเลียนฮิล ในหนังสือก็จะบอกว่าก่อนที่คุณจะเลือกกบ ของคุณนะและคุณจะต้องลงมือกินมัน คุณต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตในแต่ละด้านให้ชัดเจน สาเหตุที่บางคนทำงานเสร็จมากกว่าในเวลาที่สั้นกว่าใครหลายๆคนก็เพราะ พวกเขามีเป้าหมายและจุดประสงค์ที่ชัดเจนนั่นเอง พวกเขาไม่เคยละสายตาจนกว่าจะไปถึงจุดหมายนั้น ยิ่งคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับ เป้าหมาย คุณต้อง มีขั้นตอนที่ชัดเจน เมื่อคุณมีขั้นตอนที่ชัดเจน คุณก็จะเลิก ผลัดวันประกันพรุ่ง ใน เขาบอกว่าเราต้องมีเป้าหมายและจุดประสงค์ที่ชัดเจน ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วเนาะ มีวันหนึ่งผม ตื่นเช้าไป โรงพักหนึ่งที่ จังหวัด นครปฐม ในตอนเช้านั้นนะ ผมเลยตั้งคำถามกับพี่ มาว่า ทำไมคนบางคน ถึง ดูเขามีทุกอย่างแล้ว เขาคงจะมีทางลัดอะไรหรือเปล่า หรือบ้านเขารวยอยู่แล้ว คือพี่ผมบอกว่าการที่เราจะ ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องไม่ลังเลกับการลงทุน อะไรสักอย่างหนึ่งที่ คุณชอบสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณทำแล้ว มีความสุข และอยากจะทำมันทุกๆวัน ผมก็คิดในใจสงสัยว่า แบบนี้ถ้าเราชอบอะไรเราก็ลงทุนได้เลยเหรอ มีเท่าไหร่ก็ ลงทุนไปเลยเหรอ ผมก็เลย ตัดสินใจถามพี่เขาไปเลย แต่พี่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ การที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างในเป้าหมายที่เราจะทำนั้นน่ะ เป้าหมายและจุดประสงค์ที่ชัดเจนนั้นน่ะ เราต้องมีความรู้และต้องศึกษา มันพอสมควร ถึง เราจะชอบ มันมากแค่ไหน ถ้า เราไม่ศึกษามัน ไม่งั้นเราก็จะไปไม่รอด ก็เจ๊ง บางคนคิดว่า มี อยากทำนู่นอยากทำนี่ลงทุนเลย แต่ไม่ศึกษาผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดก็เห็นมาหลายรายแล้วนะ มันก็จริงอย่างที่พี่เขาบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องศึกษามันให้ดี คิดให้รอบคอบแล้วก็เอาเงินไปลงทุนกับมัน เมื่อเรามีความรู้แล้วพี่เขาบอกว่า ไม่ต้องไปลังเลมันเลย ลงทุนไปเลย ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จ จะ ได้ทุนหรือขาดทุนไม่ต้องไปสนใจ แค่เราคิดที่กล้าจะทำมันลงทุนมัน แค่นี้ก็เราก็ได้ก้าว ไปข้างหน้าแล้วไม่ได้อยู่กับที่ อือฮึ แล้วพี่ผมก็ยังบอกอีกว่า ถ้าเรามีเงินเก็บเงินไว้กับตัวเนี่ย ที่มือเนี่ย ถ้าเราไม่ลงทุนนะ เราก็จะเอาไปซื้อของที่มัน ไร้ประโยชน์ ซื้อนู่นซื้อนี่มันก็ ไม่เกิดการพัฒนาอะไรตนเองขึ้นมา เขาบอกว่าเงินมันนอน มีก็ใช้ มีก็ใช้ เขาบอกเห็นคนพวกนี้มาหลายคนแล้ว ยังไงก็เจ๊ง ทีนี้ในหนังสือเขาก็จะบอกอีกว่า คนที่ ผัดวันประกันพรุ่ง ไปเรื่อยๆ คนพวกนี้เขาจะขาดแรงจูงใจ มีสาเหตุหลัก ก็คือยังคลุมเครืออยู่ในใจ ยังมีความสับสน มีความกำกวมว่าตัวเองกำลัง จะทำอะไร ต้องทำอะไรก่อนหรือหลัง และทำไปเพื่ออะไร คนพวกนี้เขายังไม่ผิดหรอกครับที่เขายังไม่รู้ตัวเอง ในเมื่อเรารู้อยู่ในหนังสือ เรารู้อยู่แล้วว่าในหนังสือเล่มนี้คือคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอะ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อน เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่า คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอะไร และจะพยายามไปเพื่ออะไร และต้องทำอะไรก่อนหลัง แค่นี้คุณก็ ประสบความสำเร็จได้แล้ว ในเมื่อคุณรู้แล้ว คุณก็แก้ปัญหาตรงนั้นซะ อย่าลังเลลงมือทำมันไปเลย แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ เหมือน การจัดโต๊ะ อย่างที่หนังสือเล่มนี้บอก ครั้งหน้าก็อาจจะมา บอก กฎสำคัญสู่ความสำเร็จ มันมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน ก็เดี๋ยวลองมาติดตามดูแล้วกันว่า มีอะไรบ้าง ว่าแต่ละขั้นตอนนี้เราต้องวางแผนยังไงทำอะไร ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคน จะได้ไม่มากก็น้อยอะเนาะจากบทความนี้ ขอบคุณครับ กินกบตัวนั้นซะ